ต่อนะครับผมหลังจากการที่เราเทข้าวนะครับในจำนวนการที่ต้องการแล้วนะครับในความจุของตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เราก็จะมาทำการอบกันป่ะเข้ามาดูที่เมนูกันว่าเราทำการอบยังไงนะครับ เราก็เตรียม นี่ก็คือถังแก๊สนะครับแล้วก็ ตั้งแก๊สไว้ให้ใน ปริมาณที่เราต้องการไว้ก่อนนะครับจากนั้นเราก็มาที่หน้าจอครับผมมานะครับ ตัวนี้มองเห็นไหมครับก็คือเข้าไปที่หน้าจอทัชสกรีนนะครับผมจะมองเห็นไหม แกะหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมนี่หน้าจอทัชสกรีนจะมี บรรทัดบนสีเหลืองนะครับจะมีขบวนการแจ้งเวลานะครับ
ไม่เห็นนะมันสะท้อน
มันสะท้อนเหรอ สะท้อนนะ นี่โฟกัสไปที่หน้าจออย่างนี้ โฟกัสที่จะจับมุมนี้นะครับผมมาโฟกัสไปที่หน้าจอให้มันชัดๆเห็นไหมโอเคนะครับผมนะเอาเป็นเข้าให้มองเห็นเป็นสีนะครับผมด้านจอด้านบนสุดเป็นสีเหลืองนะครับจะแสดงเวลาชั่วโมงและนาทีในการทำงานตอนนี้เราก็จะตั้งเวลาไปที่6ชั่วโมง เราเปิดระบบเป็นตัวเขียวจากนั้นเราก็จะมีเมนูอยู่3เมนูนะครับผมนะ ข้าวออก อบข้าวนำข้าวเข้านะครับผมนะ แล้วฝั่งขวาฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแสดงสถานะนะครับเป็นโครงสร้างของตู้อบข้าวนะครับจะแสดงสถานะเป็นเขียวกับแดงนะครับแดงนั่นคือสถานะเกี่ยวกับหยุดการทำงานเขียวนั่นคือแสดงการทำงานนะครับผมจะทำงานตามลักษณะการคำสั่งพัดลมต่อไปเราจะแมนนวลนะครับเราทดสอบก่อนตอนนี้เรามีกระเพาะใช่ไหมครับ เราทดสอบพัดลมนะครับ นะแล้วก็ทดสอบตัวฮีเตอร์หรือเขาเรียกว่าตัวเตาไฟก็ได้แล้วแต่ภาษา เราตั้งอุณหภูมิที่90นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับเราจูนเรียบร้อยนะครับ เราทดสอบเครื่องเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเข้าเมนูอบข้าวนะครับผมนะอบข้าว นะครับผมเข้าเมนูอบข้าวนะครับพอเข้าเมนูอบข้าวเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เข้าไปที่เวลานะครับผมเราตั้งเวลาได้เลยนะครับว่าเราจะเอาตรงนี้เราเริ่มต้นที่6ชั่วโมงนะครับผมนะ enter 6ชั่วโมง30นาทีนะครับผมกดตัวสีเขียวนะครับแล้วก็ reset เวลาทุกครั้งจะ reset เวลานะครับเพื่อต้องการให้เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ นั้นเครื่องก็ทำงานอัตโนมัติแล้วครับแค่นี้เองนะมาดูด้านบนนะ temperature ด้านบนนะครับเห็นไหมครับว่า มันจะตั้งไว้ที่90นะครับอุณหภูมิตอนนี้เปิดแก๊สเข้าไปแล้วความร้อนเข้าไปแล้วอยู่ที่54แล้วจะค่อยดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึง90แล้วก็ตัด อุณหภูมิตรงนี้เราสามารถตั้งแบบ real time ได้เลยนะครับ ถ้าเราฉุกเฉินเราสามารถกดปุ่มฉุกเฉินได้ในเวลาที่กรณีฉุกเฉินนะครับฉุกเฉินจะหยุดเครื่องทั้งหมดทันทีนะครับผมนะในระบบจะตั้ง reset auto ว่าเราจะบังคับว่ากระเพาะเนี่ย จะทำงานเป็นตัวสุดท้ายตลอดนะครับก็คือเพื่อเคลียร์วัตถุดิบนะครับให้หมดในไม่ว่าจะเป็นการเอาข้าวเข้าไม่ว่าจะเป็นการอบข้าวไม่ว่าจะเป็นการเอาข้าวออก กระเพาะจะทำงานหยุดช้าที่สุดเพื่อการเคลียร์วัตถุดิบออกจากต้องระบบให้หมดก่อน ไม่งั้นจะเกิดการติดขัดในระบบได้นะครับผมนะแค่นี้เราสามารถตั้งแบบ real time ได้คือสามารถตั้งนะครับตัวพลิกข้าวนะฮะเราเรียกว่าชัตเตอร์ก็ได้พลิกข้าวก็ได้ครับตัวเนี้ยที่มี 2 ลูกตัวนี้นะครับตั้งเวลาเป็นวินาทีได้เลยแบบ real time 2วิหยุดกี่วิก็ได้นะอันนี้เราตั้งอยู่ที่ 3 วิหยุด 15 วินะครับผมตามการไหลของข้าวนะครับ ตัวนี้ก็ทำงานเป็นรอบๆไปนะฮะ แค่นี้เองนะครับผมนะ จบแล้วประมาณนี้ในหัว burner ทำงานเห็นไหมครับตัวนี้เรากินเชื้อเพลิงอยู่ที่5แรงดันอยู่ที่5นะครับผมอุณหภูมิก็ดันไปถึง 70 องศาแล้ว ถือว่าประหยัดไฟมากเลยนะเอ้ยประหยัดเชื้อเพลิงนะครับผมไม่ได้กินเลย แล้วก็ความร้อนค่อนข้างเสถียรนะครับ เพราะว่าเราใช้ระบบ burner ที่ มีเขาเรียกอะไร มีการควบคุมได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับผมโอเค ไปครับเดี๋ยวดูตอนอบข้าวเสร็จ